ชีวิตของคนเรานะครับ ก็ไม่ต่างจากเทียนหนึ่งเล่ม สักวันหนึ่งแสงสว่างที่มีก็ต้องมอดดับลงไป ก็จะเหลือไว้เพียงแต่คุณงามความดี ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เราได้กระทำแล้ว จะส่งผลให้ผู้คนนั้นจดจำเราในด้านไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านบวก หรือว่าด้านลบ ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราณปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้น กระทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ ก่อนที่ร่างกายของเราจะมอดดับไป ดุจดั่งเทียนเล่มนี้
เปรียบชีวิตได้ดังเทียนที่เริ่มจุด ถึงปลายสุดแสงเทียนลับเหมือนดับขันธ์ เกิดตัวเปล่าไปตัวเปล่าเหมือนเหมือนกัน สิ่งเดียวนั้นบุญความดีที่ตามไป วันนี้ขอสวัสดีนะครับ